ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง นะผม แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ สอง กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย แปด อี แปด แปด เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับไบโนตึงนะครับผมเออฮีโร่ที่โลกลืม หรือคนเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เอ้ามัน bug เหรอวะ ทำไมผมตีเป็นสีทองวะเนี่ย โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับช่างมันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับไบนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแนะนำในการเล่นไบกันนะครับผมเอ้ย โคตรตึงตัวเนี้ย เล่นได้หรือเปล่ามังกรผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ นี่ผมไปเคลียร์เลนกลางแล้วก็ไปตี Dark Slayer ดีกว่านะครับหรือไม่ก็เอาเวลาไปฟาร์ม timing เราเหมือนเดิมนะ โอ้ยเขามีแบทแมนเล่นลำบากหน่อยนะครับตอนนี้ ก็สำหรับไบร์ทเนี่ยแม่งแบบว่าเป็นตัวละครที่ผมแนะนำนะแต่ว่าเล่นมันต้องใจเย็นจริงๆนะครับคือไบร์ทมัน late จัดเลยนะครับต้องได้ดาบแดงนะถึงจะเก่งนะ แต่ถ้าได้ดาบแดงเนี่ยคือจังหวะแบบ พลิก fight เลยนะครับเก็บห้าอะไรเงี้ยไหลหมดตี้นะครับเอ้แต่ถ้าเล่นให้ดีที่สุดผมแนะนำให้ไปยืนเลนนะครับมันมี flicker นะ โอเค เราไม่ต้องรีบไปเล่นนะครับ แบทแมนจ๋าเฮ้ย มีพุ่งหนีโอเครอดไป ไอ้เวนรอดไปนะครับสำหรับแบทแมน มาดิเฮ้ยลิกเตอร์อยู่ลิกเตอร์อยู่ถอยเลยนะครับ แบทแมนมาหรือเปล่ามันน่าจะวิ่งอ้อมไปเอาบนนะครับ เราต้องพยายามอย่าไปสนใจนะปล่อยตายไปแล้วกัน โอเคโอ้โหเยอะเกินว่ะ บัตเตอร์ฟงบัตเตอร์ไฟเต็มเลยนะครับโอเคถอยเลยอย่างนี้กูไปละ อย่าทำอะไรผมครับพี่ ขอโทษครับ <laughs> ถอยก่อนนะครับ ใจเย็นฟาร์มไปก่อนนะ ชิวๆครับไม่ได้มังกรไม่เป็นไรนะเราเน้นแบบ late game พอนะครับ เล่นได้ปะเลนล่างน่าจะไม่ได้นะ แบทแมนน่าจะกำลังมาหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไอ้เฮียแบทแมน โอ้โห สมัยไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โห เล่นลำบากตรงแบทแมนนี่แหละ เพราะว่าผมน่าจะโดนชุดเดียวตายเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับไบร์ทนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะเล่น set item ก็คือว่าเป็น full damage เลยนะ ไม่ขึ้นของป้องกันนะครับ นอกจากจะรวยจริงๆ ถึงจะขายรองทงรองเท้าทิ้งอะไรเงี้ยนะ แล้วขึ้นพวกตายเกิดพวกเคียวอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะไบร์ทมันเป็นตัวละครที่แบบเหมือนแบบเราจะเข้าไปฆ่าคือเราต้องแลกด้วยชีวิตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำขึ้น item แบบ full damage ไปเลยนะครับ แล้วก็เน้นไหลเอานะ ช่วงท้ายเกม คือกด ulti ให้ทันก็พอนะครับ ลิกเตอร์จ๋า โอเค ฟาร์มไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะ ฟาร์มไปชิวๆครับ ชิ้นแรกผมจะขึ้นดาบคีย์ใหญ่ก่อนนะ มันก็ feel carry นะครับ เน้นเร่ง damage ก่อนต้นเกมนะ มาเลย ขอฟาดหน่อยดิ ขอฟาดหน่อย มาเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาสุดนะ เอาสุดนะ เกือบแตก ลิกเตอร์ ไบนี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ฟาร์มไวมากๆนะครับ คือ skill สองเขาจะแบบติด true damage ด้วยนะ เออ มันเลยแบบฟาร์มไวจัดนะครับ ตีไวมี true damage นะครับ ก็ประมาณนี้ เฮ้ย โอ้โห งัดหน้ากู อิชาผมแม่งก็ไม่กลับเลนเลยนะ ตอนนี้ สกอร์เราก็ค่อนข้างตามอยู่ครับ สี่ต่อเจ็ดนะ เราพยายามค่อยๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ถามกัน กลับเลนหน่อย เฮ้ย <laughs> คือผมฟาร์มเลนมันจนผมจะเป็น offlane แล้วเนี่ย คือผมไม่ได้ไป buff แดงนะ อยู่แค่วนเวียนแบบหลุมฟ้าแค่นี้เองนะครับ ผมก็คงต้องเคลียร์เลนบนอีกทีนึงนะ ลิกเตอร์เขายังอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ทีมผมแบบโคตรซีเลงเลยวะ มาเลยฟันนะ ได้หมดนะน้อง โอเค อิชากลับแล้วเว้ย แจ๋วเลยอย่างงี้ เออ กูจะได้ไปฟาร์มสักทีนะครับ แต่ว่าผมยืนเลนมันจนผมรวยแล้วแหละตอนเนี้ย โอเคครับ หาตังไปยาวๆนะ ต่อไปผมจะขึ้นดาบสายฟ้านะครับ แต่เราจะขึ้นโซลิเวอร์ก่อนก็ได้นะ เอา damage ก่อนนะ ดาบสายฟ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวดู set item ตามผมเลยก็ได้นะ ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแยกไว้ให้ดูนะครับ หรืออยากให้ทำก็เม้นบอกกันมาได้นะครับ เออ ว่าเวลาผมเล่น set item นี้อะไรยังไงนะครับ เฮ้ย โหชิบหายแล้ว บัตสาม stack มาเลย สวนได้ สวนได้นะ สวนได้นะ มาเลยครับ ได้แค่นี้นะครับ ก็บอกเลย late game ตัวบางๆที่เจอผมหมดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ของสามชิ้นละนะ ถือเป็นสองอะรองเท้าไม่นับนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมขึ้นดาบสายฟ้าดีกว่าวะทุกคน ผมไม่ค่อยถนัดสายจอเกาะเท่าไหร่นะ คือไบแม่งเป็นตัวละครที่แบบ late จริงอะนะครับ late มายังไงมันก็ได้ตีอยู่แล้วนะ ถ้ามันมีดาบแดงยังไงก็อันตรายมากนะครับ เปิด ulti ทีเดียวโดดหัวโดดหัวนี่ ปิดหลัง ปรับนี่เต็มเต็ม เต็มกระหม่อมนะครับผม โอเค เสียงรถซิ่งรถแซดว่ะ เอ้า อยู่ๆมีคนเดินมาแจก โอเคครับ double kill ไป มาดิ เล่นต่อได้นะยาวๆนะ มาดิครับมาดิครับ ฟัน มาดิเฮ้ย มาดาบสายฟ้าผมมาละต่อไปผมจะขึ้นอ่า Morning Star นะทุกคนแต่ผมจะออกจอเกาะชิ้นเล็กก่อนนะจอเกาะชิ้นเล็กของ Morning Star นะครับ คือไบร์ทมันเป็นตัวละครตีไกลนะมันออกสามารถออกอ่า Morning Star ได้นะครับเออก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าผมจะเน้นเป็นพวกความไวในการโจมตีด้วยไงเออเอามาแบบว่า burst แบบ ปุ๊บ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 ประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆไบร์ทมันไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย มีดาบแดงใช่ป่ะกระโดดพุ่งใส่แม่งก็ตายแล้วนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมทำให้ดูนะถ้ามีดาบแดงนะ ถ้าไม่มีก็ดูแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อน <laughs> โอเค แบทแมนมานะครับ ตามหาตามก่อนอ้าวโอ้ยนึกว่าจะโดนลาด ตอนนี้ที่ผมแปลกๆนะอีชา offlane นะครับดีแลกป่านะเอ้ยดีแลก roam นะครับกาลีกลางเออ แล้วฝั่งนู้นแบบแบทแมนตัวเดียวเฮีย โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นนะครับ รอตัวบางๆนะไอ้นี่นี่เดี๋ยวผมเอา ผมเอายูเอให้เลย มาดิ ให้หมดนะ ลอง ลองของหน่อยลองของหน่อยลองของหน่อยบอกแล้วลองของหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับลองของนะไม่ใช่ลองกองเฮ้ย เหี้ยโหดเกิน ก็ประมาณนี้นะครับเวลามันไหลเห็นไหม คือมันไม่จำเป็นต้องตีด้วยซ้ำไปแค่โดดพุ่งใส่มันก็ตายแล้วนะครับ เออต้องบอกก่อนว่า rune ผมแนะนำเป็น rune คีสิบหกนะครับ เน้นตีติดคีไปนะไอเรื่องความแรงเนี่ยยังไงไบ late game มันก็โหดมากอยู่แล้วนะผมว่านะส่วนตัวแต่ก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะได้แบบติดคีน้อยๆแต่แบบว่าทีเดียวตายอะไรอย่างงี้ก็เล่น Rampage เอานะครับ แต่ถ้าใครอยากแบบเน้นแบบ ติดคีทุกอย่างอ่ะคือตีธรรมดาก็ติดคี skill โดดเข้าไปฟันก็ติดคีอะไรอย่างงี้ติดง่ายๆอ่ะก็เอาคีที่หกมานะฟาร์มง่ายเหมือนกันเห็นไหมผมติดคีทุกดอกนะ อันนี้ไม่ติดละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเอ เดี๋ยวรอเราไล่ดาบแดงอ่ะคือโหดจัดนะครับ แต่ไบร์ทในเวลาเข้าจังหวะเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับเพราะถ้าเล่นป่ามันไม่มี flicker ตามนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเอ้ย มาดิมาดิ มาดิตามดิ อ๋อ flicker หนีโอเคถอยก่อนเลยอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไว้จะเล่นแบบพวกยืนเลนให้ดูนะ เพราะถ้ามันมี flicker มันจะเล่นง่ายมากๆนะครับไม่มีตัวอะไรหนีมันได้นะครับถ้า นอกจากพวกนาคงนาคอสอะเออถ้าถ้าไม่มีถ้ามี flicker นะ เพราะแบบถ้าคุณ flick หนีมัน flick ตามได้ ใจเย็นเพื่อนมาเลย ulti ยาหน้าเอ้า อะไรครับเนี่ยน้อง มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เมื่อกี้เน็ต ping นะกด ulti ไม่ติดนะครับ เน็ต ping <laughs> เน็ต ping เฉย โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้สกอร์มา เท่ากันละสิบสี่ สิบสี่นะครับผมฆ่าไปหกนะ ค่าเล่นแบบใจเย็นวัยรุ่น เอาจริงนะผมว่าอีชาผมมันยังดูแบบมีประโยชน์นะ ถึงมันจะเล่นแบบงูปลาปลาของมันอะเออแต่มันแบบว่ามันกล้าเล่นอะไอตัวอื่นคือยืนหลังหมดเลย ดีแลก เอลซูเอ้ไม่ใช่ดีแลกไวโอเลต กาลีนะครับยืนหลังกันหมดเลยนะ <laughs> ไอ ไออีชานี่มันแบบว่าเดินไปเคลียร์เลนเลยนะแบบไม่กลัวตายนะครับแล้วแม่งก็ตายเยอะด้วยไอ้เหี้ยไม่กลัวก็จริงแต่แม่งก็ตายด้วยไง เออแต่มันกล้าเล่นน่ะผมชอบนะกล้าเล่นน่ะ แต่แต่แบบว่า บางจังหวะมันก็ไม่จำเป็นต้องกล้าเล่นขนาดนั้นไงเออก็เข้าใจอยู่ แต่ทีมผมมันก็ค่อนข้าง safe มันเกินนะ เหมือนรอเขาดันมา มันก็ได้แหละเออพูดยากว่ะ ตอนนี้ผมได้ดาบแดงมาแล้วเฟนลูทูธผม ลิกเตอร์อยู่ในพุ่มเทลอยู่ในพุ่มนะครับ พี่เห็นนะน้องเดินแบบๆมาตะกี้ แน่ผมอยากจะเอาเทลเหลือเกินนะผม แต่ว่าผมว่าผมต้องรอลิกเตอร์มันโผล่นะ ถ้าผมเปิดเทลยังไงผมก็น่าจะแตกนะครับตัวอื่นน่าจะ ตามมานะครับบัตเตอร์ไฟอยู่ข้างบนนะครับ ดักไปก่อนนะเผื่อมีตัวหลง โอเค เอานี่ไงอีชา ไออีชามันเดินทำ wave ทำเลนเลยโอ้ได้แบทแมนได้เฮีย มันเดินทำ wave ทำเลนแบบไม่กลัวตายนะทั้งที่เขามีแบทแมนเข้าใจปะเออเฮ้ย เอา ไม่ใช่อยู่เพื่อนไม่บอก กูไหลนะ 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 มาเด มาเดน้องหืมนี่ขนาดมี flicker นะครับ ถ้าไม่มี flicker นี่ผมตามได้อีกนะครับเออ ก็แต่ก็ได้มาสองนะแลกมา โอเคไวโอแบกได้อยู่นะครับตอนนี้แต่ยืนหลังไปนะเพื่อนๆกลัวแบทแมนกันจัดเลยนะครับทีมผมโอเค ไม่เป็นไรนะครับผม ฟาร์มไปยาวๆทำเลนไปก่อนนะครับ กลัวแบทมันโผล่นั่นแหละประเด็นเลย ผมโดนแบทชุดเดียวก็น่าจะตายอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อยๆเล่นเอาเขาตีดากับเพื่อนฝูง พิชาไปโดนเดินโซนแล้วครับ ผมน่าจะได้ ยู เอ อยู่นะ ตาย ฟันหน้านี่ตายไปเลยมาดิคนตีสวนเฮ้ย โอ้โห แม่งแบทแมนมัน combo โกงไปนะเออเมื่อกี้เน็ต ping น้อง ฮัลโหลเล่นได้หรือเปล่า เอ้ย สวย สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย โอ้โหสวยจัด สวยจัด สวยจัดอือหือแบทแมนอีกตัวนึง สวยจัดโอ้โห จากจะแพ้เป็นชนะเฉยนะครับ จบกลางได้ป่าวะอยู่สี่คนนะโอ้โหมีกาลีมีชาดันบ้านได้อยู่นะเนี่ย โอเค ใจเย็นนะเฮ้ย ผมนี่โดนแบทอย่างเดียวเลยตอนนี้เออ คลิปก่อนหน้านี้เล่นอะไรเล่นบิลโลโดนอารัมล็อกคลิปนี้โดนแบทแมนอย่างเดียวเลยเหมือนกันนะครับ โอเคน่าจะได้ dark เลยป่ะช็อตนี้ ดีแลกไม่รีเลือดด้วยนะ ไม่เป็นไรครับฝั่งนู้นน่าจะเกิดหมดนะมีตัวมาขวามือนะครับ ตัวอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้ย อุ๊ยโอ้โหเชี่ยนี่โดนแค่ปลายนะเนี่ย อันแน่แบทแมนมาดิ บอลตีส่วนนะ อ่าเนี่ยจริงๆผมควรขึ้นพวกขวานอะไรก็ได้นะครับเอาแบบ กดอันติให้ทันก็พอนะครับเออ โดนลุมสกรรมย่ำยียังไงก็แล้วแต่นะครับพยายามกดอันติให้ได้นะถ้ากดอันติได้ได้ไหลก็คือโอกาสพลิกไฟก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับไอ้น้องหนึ่ง มาเลย เอาแม่งนี่ครับ มีบัฟอะกลัวอะไรอะเฮ้ยโอ้โหฟิกเกอร์ไกลเนาะ มาดิ มาโอ้โห นี่มันโดนผมฟันไปทีนึงแล้วแบทแมนโดนโอ้โหสวย ไวเลตเก็บตก สวยจัด โอเคไฟนี้ผมน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับให้ทีมทำดูอีชาผมดันบ้านเห็นไหม มันตายไปแปดตัวแต่มันดันบ้านอ่ะมันแบบเล่นไม่กลัวตายนะปิดดีชาฮัลโหล โดนโดนลิกเตอร์โย และลิกเตอร์ ลิกเตอร์ก็วิ่งไปทางอีชาโดยอีชา วิ่งมาช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์เข้าไปนะครับ โอเคน่าจะชนะแล้วล่ะผมว่านะ ไวโอเลตก็เล่นดีนะฮะตอนนี้ แต่เสียอย่างเดียวคือ support เรามันแบบยืนหลังกันเนี่ยมันเล่นยากนะครับ ตอนนี้ก็ชนะได้ก็โอเคนะชนะหรือเปล่า ยิงมันไวโอ ไวโออยู่ไหนเนี่ย เอออยู่กลาง โอเคก็ จบเกมนะครับตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นไบนะ ก็แนะนำวิธีการเล่นไบก็ประมาณนี้เลยคือเล่นให้ได้ดาบแดงนะครับเล่นให้ late นะ ฟาร์มไปเถอะต้นเกมอ่ะนะครับถ้าใครเล่นเป็นเขาก็ไม่ว่าเราหรอกแต่ถ้าเราไปเจอทีมที่แบบเล่นงูปลาปลาเขาก็จะด่าเราแหละเออเพราะเราฟาร์มยับไงโอเค